ขอบคุณที่เข้ามารับชม กดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ครูอ้วนชวนชิมค่ะวันนี้เราได้หมึกไข่ทอดมาสองกล่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินหมึกไข่ดองนะคะ
กัน
เรามีน้ำจิ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำจิ้มลงไป
นะทำไมหมึกได้ไม่เท่ากัน
เขาก็น่าจะชั่งมาแล้วแหละ นี่นะคะ อยากได้เยอะกว่านี้อยู่นะคะแต่เผอิญว่าเราสั่งไว้แค่นี้เราไม่ได้เพิ่มแล้วแบบว่าเขาออกมาส่งก่อนเราก็เลยมีแค่นี้นะคะ
ใส่เยอะ
จะให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ นี่เลย
ๆว้าว
นี่นะคะ สองกล่อง อ่ะอีกหนึ่งกล่องนะคะเดี๋ยวเราจะ
น่ากินมาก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 
เท น้ำจิ้มลงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแกะน้ำจิ้มก่อน
อ่ะ
คือแบบว่า เรากำลังถ่ายคลิปแต่เราไม่รู้ว่าข้างนอกเขาทำอะไรนะ โอ้ยถ่ายคลิปอยู่
อ้วนเอ้ย
คือพอเห็นงานกันเป็นทีมหมดเลยอ่ะ
ทุกคนดูสิคะ อันนี้คือไข่นะเนี่ย
เอ อ นี่นะคะ เราได้มาสองกล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำจิ้มลงไปทั้งสองกล่องนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับแมงสดิ้งน้อยนะคะ วันนี้เราเข้ามา ในตัวเมืองนะคะ อันนี้ก็ราดลงไปเลยค่ะ อืม
มีแต่พริกนะทุกคนไม่มีน้ำ
นี่นะคะ
มีแต่พริกค่ะ
เป็นน้ำจิ้มแบบไม่ผสมน้ำนะคะ เขาบอกว่า
นะ
ใช้มะนาวสด เดี๋ยวเราจะมาชิม ว่าเป็นยังไง นะคะ นี่นะคะ สองกล่อง ชาดามแบบนี้นะคะ มันไม่โฟกัสเลย นี่ค่ะ เอาซ่อมให้น้าหน่อย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงจ้ะ
น่าชิมนี้นะ
หนูกินอันนั้นเลยก็ได้
ทุกคนจะให้ทุกคนดูอันนี้มาก
นี่นะคะ
ดูนี่ดูอันนี้ เนี่ย อันนี้ไข่
นี่นะคะ เรามาชิม ไม่มีผักนะพิงมีผักไหม
นี่ไงผักอยู่ข้างล่าง
เออเนาะ อืม
เอาจานนะวางได้ไหม
ได้ อืม น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ใช่เรามาชิมผักด้วย
อร่อยพิง
อร่อย
เดี๋ยวเราจะแพนกล้องขึ้นนะคะ ให้เห็นหน้าแมงสดิ้งน้อยของเรา เห็นแค่
น้าเผ็ด
เผ็ดเสดือด
เอาไว้
นี่นะคะ แมงสดิ้งน้อยของเรา
อืม
นี่ค่ะ
แซ่บ เรากินคู่กับผักค่ะ อร่อยมาก
หลานสาวตัวน้อยๆของเรานะคะ มาวันนี้กลายเป็นยักษ์ไปแล้ว
โอ้ย
ติดตามดูคลิปตอนที่นางตอนเด็กๆได้นะคะ ตั้งแต่ประมาณเจ็ดปีเจ็ดปีที่แล้ว มีอยู่ใน YouTube นะคะ นี่ค่ะ
กินคู่กัน
อืม น้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มเขาแบบว่า
จืดเผ็ด
เขาแบบไม่ได้ผสมน้ำ
อ่ะเอาน้ำไหม
เป็นน้ำมะนาวแล้วก็พริก อืม ขอน้ำเปล่าหน่อยเผ็ดอยู่ นะคะ อืม อร่อย นะคะ กินต่อเนื่อง อร่อย อร่อยจริงๆ สั่งมาน้อยเกินไป เราแบบ ถ้าสิสั่งหลายก็แบบว่าเตือว่าบ่ถึกใจเนาะ แต่ว่าปรากฏว่ากินแล้วแซ่บ เดี๋ยวต้องมีครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเฟซพ่อค้าแม่ค้าให้ สำหรับใครที่อยู่ในตัวเมืองอุบลนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย
กล่องละ
หกสิบบาท บริการส่งถึงที่เลยนะคะในเมือง
ใช่ เราจะกินผักเยอะๆค่ะ เพราะว่าชอบผัก
อืม
กินยังไงให้ฟิน
อร่อย
กินยังไงให้ฟิน
นะคะ
ปลาหมึกไข่ยั่วจ้า
ได้เยอะอยู่นะนี่ ได้เยอะอยู่เพราะว่าไข่หมึกมันแพง ได้ขนาดนี้ถือว่าเยอะ เจ๊
มาชิม
มากินเจ๊
กำลังมัน
อืม มากินก่อน
แต่เอาผิดบ่ได้เดะตอนนี้
แม่เราติดหนังมาก
ยังยังไม่ได้
ผักจ้า
นี่เลยค่ะ นี่ อืม
เยอะไหมเนาะ
อะไร
บ่บ่เห็นบอกหรือบอกเสียงเขา
ที่รัก มากิน
ฮะฮะ
มากิน
โอ้ยบัว
แสบเลย
ทุกคนดูอันนี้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 
หน้าหน้าตานี่บุ
ไหน จะให้โฟกัสกล้องก่อน
นี่
ทำนิ่งๆนี่ค่ะ
กินแล้วมันละมุนมากเลยค่ะ
ไอ้ยา
อันนี้คำตุๆเลย
โอ้ย
หายแล้วพอหายแล้ว
หายได้ยามซางอยู่ไปจังเนาะ
เยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
เดี๋ยวจะนอน
เท
เดี๋ยว
กลางมาอยู่
ไว้ล่ะเทเป็นหลักฐานหนึ่งเด้อนะเด้อ
เดี๋ยวห้องเมื่อเดี๋ยวห้องเมื่อจะกิน
เบิ่งแน่
ยศ เดี๋ยวห้องเมื่อก็สิยศ
ในอ้วน
หืม
มันหลอนแล้วตอนนี้
อืม
พวงท้องตอนใดอีกมึงสิเจอตอนไหนอีก
อืม
แต่ตอนนี้มันผิดกับอีมะนาวแล้วมันบอกอีมะยมแล้วมัน
จะมะนาวจะมายม
อีมะยม
มะยม
ไข่ด้วยนี้ค่ะ ไม่มีผักนะ อืม
เอาพิงบ่เมื่อนะบ่พิง
แม่
อืม
บ่เมื่อนะบ่
แต่ว่าอีมะยมมันสิเฮ็ดอีกอยู่แม่นบ่นี่
มันเป็น มันถือบังคับ เดี๋ยวมันก็เฮ็ด
บ่ตอนนี้ตอนนี้มันสำนึกแล้วแต่ว่ามันสิกลับมาซั่วอีกแม่นบ่นี่
นี่ อืม
กินเนื้อหมึกบ้างอันนั้นที่เป็นเนื้อหมึกใช่ไหม
นี่ค่ะ ใช่ ไข่มันนั่นแหละ
อ๋อเหรอ ตรงกลางๆที่มันเป็นเม็ดๆคือไข่เหมือนกัน
อืม นี่นะคะ
อืม
เจ๋มากิน
มีหนัง
ลงมา
อยู่นี่อยู่นี่มาม่าคือหลายอ่ะ
มีหนังเลย
กินแต่มาม่าเนาะ
อืม
อืมพอเอามาให้สวย
บ่แม่น
นี่นะคะ
ยังไม่ได้กินชุดกล่องเลย
เออมันนอกมาม่า แต่บ่มีเวลากินแต่มาม่า
อืม
ไม่ได้กิน
หอมอ่ะ หอมเหนือ โอ้ หอมมันเนาะ มันเป็นกลิ่นหอมหมึกทอดน่ะ แบบ นี่ค่ะ
อืม
จะหมดแล้ว
ตอนนี้ฝั่งฝั่งนะผักก็หมดฝั่งนู้นผักก็จะหมดแล้ว
อืม นี่แหละค่ะ
ชอบผักมาก ผักเน้น
อืม อร่อย อันนี้คือแบบไข่เน้นๆอ่ะ อืม เจ๊ อืม
อ่า ชิมตอนนี้
อร่อย
ๆอืม
มากอืม
ตอนนี้ใครแบบ
โควิด
เนี่ยค่ะ
เอ้ย
เนี่ยค่ะไข่เน้นๆเลย
ขอโทษ เอ้
แซ่บบ่
ย
หอมดีอ่ะ
หอมแหนมน้ำจิ้มเขาก็แสบเด้ น้ำจิ้มแบบบ่ได้ผสมน้ำอ่ะ แบบขุ่นๆอ่ะ ขุ่นๆ ข้นๆ นี่นะคะ อืม ถ้าได้แบบเป็นโล ก็สิอร่อย กินให้เมาเลย นะคะ
เอ้ย ไม่ไหวแล้วไปเอาน้ำ
น้ำมาเพิ่มหน่อย อืม เอาค่ะ นะคะ ถือเขาบังคับเพราะว่ามันเป็นอย่างไปซอยหลูมันหรือว่าจับหลูไหนบ่
เนี่ย
นะคะ
บ่เอื้อยยังหัวเฮ็ดจั่งใดพวงทองจั่งกระเด็นออกจากบ้านนี่
ไม่สปอนเซอร์
การนี่แหละ
ไม่สปอนเซอร์ เราจ่าย
อะไรพี่
ไม่สปอนเซอร์เราจ่าย
อืม
อีพวงทองมันหน้าบาดอยู่อ่ะ
แมม
มันเป็นหยัง
ถือไฟของ
นะคะ
นี่ค่ะ
ฝั่งน้ำหมดแล้ว
หมดแล้ว
ที่ฝั่งนู้นก็ได้ นี่ค่ะ
หมดแล้วค่ะกล่องนี้ กินจนหมด อิ่มเลยนะเนี่ย
ใช่
ตอนนี้ก็เป็น เซตของแมงสดิ้งนะคะ
โอ้ยเผ็ด
อืม ให้เห็นครึ่งหน้าก็พอ ถึงจะสวย เห็นทั้งหน้าแล้วไม่สวย รถถังไปไหนพิง นอน อืม ปล่อยมันไป
ใครเห็นหน้าเราชัดๆนี่
เผ็ดมาก
น่ากิน
น้ำอิ่มแล้วอ่ะ ขยับไปอีก กล้องมันมองไม่เห็น โอเค นี่นะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็มองหน้า นางแบบเราไปก่อนนะคะ
นี่ดังยึกยึกอยู่นั่ง
ไม่น่าโตเลยค่ะ ตอนเป็นเด็กน่ารักมากเลย
อืม
อ่ะ กินไปค่ะ
ดึงดึงดึง
อ๋อ
ไว้ อืม
อันนี้คือ เด็กจะขึ้นป ปห้า ใช่ไหม
โอเคอิ่มแล้ว
อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว คลิปนี้ไปแล้วนะคะ
ก็อย่าลืม
กด
กดไลค์ กด subscribe กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์
กดเป็นกำลังใจให้ช่องครูอ้วนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สาวผู้ดีชื่อว่าเชอรี่ เป็นลูกสาวของแม่ใหญ่ศรี